สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับเข้ามาสู่วิดีโอคอร์ส TikTok ในวิดีโอ EP ที่ 3 นะครับ ถ้าเห็นใส่เสื้องี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพิ่งไปสัมมนามาแล้วก็เพิ่งกลับมาแล้วก็มาอัดวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอ EP นี้จะเป็น EP แรกที่เราเริ่มยิง ad กันจริงๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาลองไล่ให้ดูก่อนว่าถ้าเพื่อนๆเป็นมือใหม่เข้ามาใน TikTok Ad แล้วเนี่ย ควรยิงวัตถุประสงค์อะไร แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเลือกยิงตัววัตถุประสงค์นี้เริ่มต้นมันดียังไงมันส่งเอฟเฟกต์อะไรต่อนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ขออนุญาตแชร์หน้าจอนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยล็อกอินเข้ามาที่TikTok Ad Manager เลยนะครับ หรือว่าตัวจัดการโฆษณาของทาง TikTok เนาะ เสร็จแล้วนะครับ เรามาที่เมนูแคมเปญได้เลยครับ ก็จะเหมือนกับ Facebook ถ้าคนไหนมีพื้นจากการยิง ad Facebook มาแล้วนะครับ เหมือนกันเป๊ะทุกประการนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆกดสร้างเลยครับ พอเพื่อนๆกดสร้างนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าตัว TikTok Ad Manager เนี่ยจะมีวัตถุประสงค์นะครับ อยู่ด้วยกัน 8 วัตถุประสงค์นะครับ ซึ่ง 8 วัตถุประสงค์นี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ผูกกับ TikTok Shop เนี่ยจะมีให้แค่ 7 วัตถุประสงค์เท่านั้นนะครับ ก็คือยังไม่มีวัตถุประสงค์นี้ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าต้องเป็นพวก TikTok Shop ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นยื่นเอกสารบริษัทด้วยเป็นนิติบุคคลด้วยนะครับ ถึงจะได้อันนี้ ซึ่ง TikTok Shop ผมเนี่ยยื่นเอกสารเป็นนิติบุคคลนะครับ อ่ะมาดูเบื้องต้นก่อน สมมติเป็นมือใหม่เลย วัตถุประสงค์แรกที่เราจะยิงกันนะครับ คือการโต้ตอบของชุมชนครับ ทำไมควรยิงการโต้ตอบของชุมชนครับ เพราะว่ามันสามารถยิงเพิ่มผู้ติดตามได้ ถามว่าเพิ่มผู้ติดตามเพื่ออะไรครับ เพื่อเปิด TikTok Shop ครับ เพื่อไลฟ์สดได้ครับ เพราะว่า TikTok เนี่ยจะกำหนดเอาไว้เลยว่าอย่างน้อยต้องมีคนตามประมาณ 1,000 คนก่อนนะครับ จึงจะสามารถสมัครนู่นสมัครนี่ของเขาได้ หรือเปิดฟีเจอร์อื่นๆได้ เพราะฉะนั้นเราจะมายิงในส่วนของการติดตามก่อน ซึ่งเป็นข้อดีมากๆเลยนะ เพื่อนๆลองนึกสภาพว่าระหว่างเพื่อนๆเข้ามา TikTok แล้วมีคนตาม 200 กับมีคนตาม 20,000 ความน่าเชื่อถือต่างกันเลยนะ แล้วก็ไหนๆเราเข้ามา TikTok ของ Nattawut Puphet แล้วนี้ขออนุญาตประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ว่าตอนนี้มี TikTok แล้ว แล้วก็ลงคลิปบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในปีนี้ทั้งปีเลยก็จะเป็นปีที่ผมเริ่มอัพคลิปเนี่ยเดือน 1 2 คลิป 3 คลิป ลง TikTok เพราะฉะนั้นคนไหนอยากติดตามมาติดตามได้ที่ TikTok ชื่อนี้เลย ระหว่างนี้ก็เขาเรียกว่าเหม็นความรักไปก่อนแล้วกัน <laughs> อ่ะคราวนี้ขออนุญาตกลับมาที่หน้าตัว TikTok Ad Manager นะครับ จะสังเกตว่าตัว TikTok Ad Manager เนี่ยจะสามารถเปิดฟีเจอร์เพิ่มเติมได้นะครับ 3 ฟีเจอร์ ฟีเจอร์ที่ 1 คือการทดสอบ A ทับ B ซึ่งอันเนี้ยผมยังไม่สอนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยแยกไปสอนอีกต่างหากนะครับ คล้ายๆกับ Facebook เลยเหมือนการ Test Ad นั่นแหละ 2 นะครับ การเพิ่มประสิทธิภาพงบประมาณแคมเปญนะครับ อันนี้ก็คือการเปิด AV Plus หรือ CBO สมัยก่อนนั่นเอง แต่ถ้าเกิดกดเปิดปุ๊บ เราเองจะต้องยิง ad อย่างน้อยเลยนะครับ500 บาท แล้วก็จะต้องมีกลุ่มโฆษณาอย่างน้อย 2 กลุ่มนะครับ อย่างที่ผมบอกคือ TikTok อ่ะเขาก็ไปลอกระบบหลังบ้านของ Facebook มา เพราะฉะนั้น TikTok ก็จะมีระบบย่อยเหมือนกัน คือมีแคมเปญ มีชุดโฆษณา แล้วก็มีโฆษณาเหมือนกับ Facebook เลย เพราะฉะนั้นการเปิดตัว CBO ของ TikTok เนี่ย ถ้าเพื่อนๆไม่มีชุดโฆษณาไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะล็อกขั้นต่ำเลยต้องยิงวันละ500 แต่ถ้าไม่เปิดยิงขั้นต่ำวันละ200ครับ แล้วก็สุดท้ายคือการตั้งงบประมาณแคมเปญครับ การตั้งงบประมาณแคมเปญเนี่ยก็ถ้าเปิดเหมือนเดิมเลยคือ500 บาท ผมแนะนำยังไม่เปิดแล้วกันเนาะ เราจะยิงแค่เบื้องต้นก่อน test ก่อนวันละ200 เสร็จแล้วกดดำเนินการต่อครับ ถ้าเรากดดำเนินการต่อปุ๊บเนี่ย อย่างแรกก็คือมันจะให้เราเลือกโชว์ที่ตำแหน่งของ TikTok ซึ่งตำแหน่งเนี่ยเขาก็จะมีให้เราติ๊กเปิดเนี่ย3ส่วนนะครับ 1 คือความเห็น 2 คือการดาวน์โหลดวิดีโอ และ 3 คือการแชร์ ดาวน์โหลดผมขออนุญาตปิดนะครับ เพื่อป้องกันการ Copy ซึ่งตอนนี้เนี่ย TikTok เขาก็มีคล้ายๆกับกฎระเบียบออกมาใหม่เข้มงวดนะครับ ครีเอเตอร์คนไหน Copy คลิปชาวบ้านไปโพสต์ต่อไปลงต่อเนี่ย โดนนะครับ ก็คือแรงสุดเนี่ยถึงขั้นปิด Account หรือว่า ไม่ให้ใช้เครื่องมือของ TikTok เลยนะครับ เขาซีเรียสเรื่องการ Copy มากแล้วนะครับในปัจจุบัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีคนประเภทแบบเฮ้ยพอคลิปเราเริ่มปังมาดูดคลิปเราไปไปสร้างเป็น channel อะไรก็ไม่รู้แม่งมาปั่นเพื่อให้มีคนมาตามอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ถัดลงมานะครับจะเป็นการกำหนดกลุ่มเป้าหมาย ซึ่ง TikTok เนี่ยเขาก็พัฒนาต่อยอดไปจาก Facebook สมัยก่อนก็คือเราก็ต้องมานั่งเซตเองนู่นนี่นั่น แต่ TikTok สามารถกดให้มันอัตโนมัติเลยก็ได้ครับ มันก็จะให้ AI เข้ามาเรียนรู้ว่า Account ที่มาผูกกับเราเนี่ยกลุ่มเป้าหมายน่าจะเป็นใครนู่นนี่นั่นมันจะเซตให้อัตโนมัติเลยนะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลย แต่ถ้าเกิดอยากกำหนดเองก็ได้ ซึ่งมันจะแม่นยำกว่านะครับ การกำหนดเองมีอะไรบ้างครับ 1 ที่กำหนดได้เลยเนี่ยมีทำเลที่ตั้ง ซึ่งก็กำหนดได้แค่ประเทศกับจังหวัด กำหนดเป็นแบบว่าปักหมุดตามอำเภออะไรไม่ได้นะครับ เช่นผมใส่แค่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ จังหวัดเพชรบุรี เนี่ยก็จะขึ้นว่าคุณเลือกหมวดหมู่นี้แล้วอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ภาษานะครับ เราเลือกเป็นภาษาไทยได้ ภาษากำหนดเรื่องอะไรครับ ภาษาก็จะกำหนดเรื่องของ device นั่นเอง นะครับ เดี๋ยวนี้ผมใส่แก้เป็นเพชรบุรีก่อน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เพศ เลือกได้นะครับ ก็มีไม่จำกัดชายหญิงนะครับ อายุ อันนี้ต้องบอกเป็นข้อดีของ TikTok นิดหนึ่งนะ ถ้าใครเคยยิง ad Facebook อายุขั้นต่ำของ Facebook คือ 18 ปี แล้วเซตความสนใจไม่ได้ แต่ TikTok สามารถใส่ได้ 13-17 แล้วเซตความสนใจได้ โอ้ แจ๋วนะครับ แจ๋วมากเลย หมายความว่าใครเป็นสินค้าเด็ก เช่นผมอาจจะเปิดติวเตอร์ รับสอนนู่นนี่นั่น อยากยิง ad ไปหาเด็กมัธยมอะไรได้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสินค้าทั่วๆไปก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วทั้ง Facebook แล้วก็ TikTok อันนี้ผมเลือกไม่จำกัดแล้วกัน คราวนี้มาดูในส่วนของ ความสนใจกันบ้าง ตรงนี้จะเป็นพวก Custom Audience แล้วก็ Look Alike นะครับ เดี๋ยวเราแยกกันไปสอนใน EP ต่อๆไป ซึ่ง TikTok สามารถรวมกับไม่รวมได้เหมือนกับ Facebook นะครับ เราเลื่อนมาดูในส่วนของหมวดหมู่ความสนใจก่อนนะครับ ความสนใจนะครับ เบื้องต้นเลยก็คือ มันจะมีเป็นหมวดหมู่ให้ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าถ้าอันนี้ถ้าเทียบกับ Facebook Facebook ชนะขาด Facebook มี keyword ให้เลือกนะครับ เป็นหมื่นๆ key นะ แต่ TikTok เนี่ยจะให้เลือกเป็นแค่หมวดหมู่ เช่นผมขายอาหารผมก็ติ๊กอาหาร แล้วผมก็ติ๊กอย่างอื่นไปที่คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายผม หรือกลุ่มเป้าหมายผมน่าจะสนใจอะไรแบบนี้เป็นต้น แล้วก็เพิ่มพฤติกรรมไปว่าอยากให้คนที่ เป็นกลุ่มเป้าหมายเราเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับวิดีโอ เช่นดูวิดีโอจนจบกดถูกใจแสดงความคิดเห็นกดแชร์ แล้วจะเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในช่วงกี่วันที่ผ่านมา มันก็จะให้ AI เนี่ยไปจับกลุ่มเป้าหมายมาว่าเอ๊ะใครบ้างในช่วง 15 วันที่ผ่านมาที่ชมวิดีโอจบกดถูกใจแสดงความคิดเห็นแล้วก็แชร์ แล้วก็อยู่ในหมวดหมู่นี้มันก็จะเอามาเป็นกลุ่มเป้าหมายให้กับเรา แล้วอยากให้คนที่ เข้ามาดูวิดีโอนอกจากไอชมจนจบถูกใจแล้วทำอะไรอีก เราก็เน้นเลยกดติดตามเข้ามาดูโปรไฟล์ แล้วก็ใส่หมวดหมู่เข้าไป นะครับเนี่ยพวกนี้ติ๊กติ๊กไปได้เลยเพราะว่าหมวดหมู่มีไม่ได้เยอะนะครับ จริงๆจะติ๊กทั้งหมดเลยก็ได้นะ ถ้าคิดว่าสินค้าของเราเนี่ยครอบคลุมอยู่แล้วนะครับ พฤติกรรมในการตอบโต้กับแฮชแท็กนะครับ ถ้าเราไม่มีแฮชแท็กไม่ต้องใส่นะครับ อุปกรณ์ อันนี้เซตได้เหมือนกับFacebook เช่นถ้าเกิดใครเคยเรียน Facebook กับผมเนี่ยผมจะสอนเรื่องยิง ad ไปหาคนมีเงินไม่มีเงินใช่ไหมครับ TikTok ก็ทำได้นะ Android เลือกได้แค่ระบบปฏิบัติการว่า เท่าไหร่ขึ้นไป เช่นผมอยากจะยิง ad ไปหาคนที่ใช้ Android ตั้งแต่เวอร์ชัน10 ขึ้นไป ก็ได้นะครับ คนที่ใช้ Android เวอร์ชัน10 ก็ต้องเป็นมือถือรุ่นใหม่ๆ ถูกไหม แบบนี้เป็นต้นมันก็จะทำให้เราสามารถจำกัดหรือ scope กลุ่มเป้าหมายให้มันแคบได้มากขึ้นว่าเอ้ยเราอยากจะยิง ad ไปหาคนที่มันมีเงินในระดับหนึ่ง ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่มีเงินเนี่ยก็มักจะเปลี่ยนมือถือกันทุกปีอยู่แล้ว เวลารุ่นใหม่ออกก็จะซื้อกันใหม่ทุกปี หรือจะยิงไปหาคนที่ใช้ iOS ก็ได้นะครับ เอาตั้งแต่เวอร์ชัน 14.5 ขึ้นไป แบบนี้เป็นต้น ส่วนรุ่นนะครับก็มี Apple นะครับ Android นะครับ Android สามารถที่จะใส่ในส่วนของยี่ห้อแล้วก็ติ๊กแบบนี้ได้เลย โอ้โห อันนี้ดีดีมาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นFacebook เราต้องพิมพ์ชื่อลงไปเอง อันนี้พิมพ์ยี่ห้อได้เลย แล้วก็ชนิดการเชื่อมต่อ หลายคนถาม เอ้าคุณณัฐวุฒิชนิดการเชื่อมต่อมันมีผลยังไง ยุคนี้มือถือมันรับ 4G กับ 5G ถูกไหมครับ ถ้ามือถือรุ่นใหม่ๆ แพงๆ ก็จะรับ 5G ได้ เพราะฉะนั้นเลือกเลยว่าจะใช้เป็นdevice รุ่นอะไรนะครับ เป็น Wi-Fi เป็น4G 5G แค่นี้พอ ผู้ให้บริการก็เป็นตัวบ่งบอกฐานะทางการเงินนิดหนึ่ง ผมใช้คำว่านิดหนึ่งแล้วกันเนาะถ้าเมืองไทยก็อาจจะให้ AIS เป็นแบบเบอร์1อะไรประมาณนี้ลองมาถ้าเป็นกลางลงล่างเขาก็จะใช้ True กันหรือ DTAC กันนะครับ ราคาจำกัดไหมหรือจะระบุด้วยนะครับ ก็แล้วแต่อันนี้เลือกได้หมด ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่ามีข้อดีข้อเสียต่างกันกับ Facebook ถ้า Facebook มันจะจำกัดได้ว่าผมอยากจะใช้ Android เวอร์ชันนี้ถึงเวอร์ชันนี้ แต่อันเนี้ยมันจะต้องเป็นขึ้นไปเท่านั้น มันจะเซตระหว่างไม่ได้ เช่นผมอยากจะเอาเวอร์ชัน4ถึงเวอร์ชัน5 อันนี้ทำไม่ได้ ต้อง 4 ขึ้นไปเท่านั้น หรือ 5 ขึ้นไปเท่านั้น คราวนี้งบประมาณรายวันอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราไม่ได้เปิดฟีเจอร์ตั้งแต่ข้างหน้าเนี่ย ใส่ได้ขั้นต่ำคือ 200 บาทนะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าให้เปิดต่อเนื่องไปเลย มันจะทำงานได้ค่อนข้างดี แล้วก็จะเลือกโชว์เป็นบางช่วงก็ได้ อย่างเช่น ad ผมเนี่ยเป็นคาเฟ่ถูกไหมครับ การที่เราเป็นคาเฟ่เนี่ยเราไม่จำเป็นให้ ad ไปโชว์ช่วงกลางคืนก็ได้ครับ เพราะว่าต่อให้โชว์ช่วงกลางคืนเนี่ยคนก็ไม่มาอยู่ดี ถ้าอยากจะให้ ad ทำงานจริงๆเนี่ยเราเอาตามเวลาก่อนเปิดร้านสักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็หลังปิดร้านสักชั่วโมงหนึ่งเป็นต้นนะครับ เป็นต้นดีกว่า เช่น สมมุติว่าร้านผมเนี่ยเปิดตั้งแต่9โมงเช้าผมให้ ad เริ่ม run ตั้งแต่8โมงเลย ปิด1ทุ่ม ผมก็ให้ ad run จนถึงประมาณ6โมงเย็นอะไรแบบนี้เป็นต้น หรือทุ่มหนึ่งแหละแบบนี้เป็นต้น ก็สามารถทำได้ครับ ก็จะทำให้ประหยัดเงินมากขึ้น คราวนี้มันต้องอยู่ที่ว่าธุรกิจเรามีเวลาเปิดปิดไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นสินค้าออนไลน์เราอยากจะยิง 24 มันก็ยิงได้นะครับ ส่วนเป้าหมายนะครับ เราจะเลือกเป็นการติดตามโดยตรงเลยครับ เพราะเราอยากจะเพิ่มผู้ติดตาม แล้วก็ต้องการให้เขาเรียกว่าได้ยอดคน follow เกิน1,000 คนก่อนจะได้ไปปลดล็อกสมัคร TikTok Shop ได้เปิดฟีเจอร์ไลฟ์สดได้นะครับ ส่วนกลยุทธ์มี 2 วิธีนะครับ จะเลือกเป็นค่าใช้จ่ายต่ำสุดก็ได้ ถ้าคิดว่าไม่ซีเรียสอะไรมากนะ เลือกเป็นต่ำสุดไปก่อน แต่ถ้าคิดว่าเริ่มซีเรียสนะครับ ใส่ไปก่อนเลยผมแนะนำสัก10 บาทเป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็กดต่อไปนะครับ คราวนี้ก็จะมาถึงจุดไคลแม็กซ์นะครับ มันจะมีอยู่ด้วยกัน 2 วิธีเนาะ ถ้าเราผูกกับทาง TikTok ของเราไว้อยู่แล้ว เช่นผมเอาบัญชี TikTok Ad ผูกกับ TikTok ส่วนตัวผมไว้แล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นบัญชี TikTok ส่วนตัวเลย แล้วก็จะไปดึงเอาวิดีโอใน TikTok ส่วนตัวเนี่ย มาโชว์ให้ในนี้เลย แล้วเราก็ยิงได้เลยครับ ถ้ายังไม่ผูกกดผูกก่อน หรือสามารถกดปิดตัว Spark Ad ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ผูกเลย มาครั้งแรกอยากยิงเพียวๆ ไม่อยากยุ่งกับ TikTok ส่วนตัวเลย ก็ปิดบัญชี Spark Ad แล้วก็ยิงโดยเลือกเนื้อหาจากการที่เราไปสร้างคลิปไว้เมื่อ EP ที่แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมไปดึงโพสต์มาก่อนเนาะ เนี่ยสมมุติว่าผมอยากจะยิงสมมติช่วงนี้วันเด็กอยากจะยิง ผมก็เลือกคลิปวิดีโอเข้ามาแล้วก็กดยืนยัน ก็จะได้คลิปวิดีโอที่เราลงไว้นะครับที่ในส่วนของหน้า TikTok ส่วนตัวนะครับ ซึ่งสามารถที่จะอัปโหลดหรือว่า สร้างเข้าไปใหม่ก็ได้นะครับ การแชร์เพลง เราสามารถที่จะแชร์เพลงได้นะครับ อันนี้มันมีระบุได้2เพลงนะครับ2เพลงนี้ต้องได้รับอนุญาตด้านลิขสิทธิ์ด้วยก็เพิ่มเข้าไปได้นะครับถ้าอยากจะแชร์เพลงเข้าไปเผื่อบางทีมันอาจจะเป็นเพลงที่เป็นกระแสอยู่อะไรอยู่ในช่วงนั้น แล้วก็อันนี้ก็ยังอัปโหลดคลิปขึ้นไปได้นะถ้าบางคนบอกว่าไม่ถูกใจคลิปที่มาอยู่ที่หน้า TikTok เราอยากจะอัปโหลดขึ้นไปเองก็สามารถที่จะอัปโหลดขึ้นไปได้นะครับ เขาก็จะมีขนาดของการอัปโหลดให้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยวิดีโอเนี่ยก็จะเป็นขนาด720คูณ1280นะครับคือพูดง่ายๆเป็นวิดีโอแนวตั้งนั่นเองเวลาถ้าจะเลือก จากส่วนของ ตัว TikTok แล้วอัพขึ้นไปเนาะเขาก็จะมีขนาดให้เนี่ยประมาณนี้ แล้วก็ระยะเวลาประมาณ 5-60 วินะครับขนาดไม่เกิน500 เมกเป็นไฟล์ MP4 นะครับโดยส่วนใหญ่ความละเอียดก็ถ้าเป็นแนวนอนก็960คูณ540ถ้าเป็นแนวตั้งก็540คูณ960นะครับ แล้วก็สามารถเลือกจากคลังได้ด้วยถ้าเกิดเราไปสร้างคลิปไว้เหมือนกับ EP ที่แล้วเราเลือกจากคลังก็ได้ครับหรือสร้างขึ้นมาใหม่ก็ได้อันนี้คือคลิปนะครับที่เราสร้างกันไว้ในวิดีโอ EP ที่แล้วจำได้ไหมครับนี่ อยู่อันนี้นะครับเราก็เลือกมายิงก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องดึงมาจาก TikTok อย่างเดียวนะครับ คราวนี้ถัดลงมาครับ สิ่งที่เราสามารถสร้างเพิ่มเข้าไปได้นะครับคือพวก add-on เนี่ยสามารถกดสร้างได้หรือเลือกจากคลังได้ซึ่ง add-on เนี่ยถ้าเป็น ad แบบการติดตามเนี่ยมันก็จะมีแค่2แบบคือก็จะเป็นคล้ายๆกับ เป็นเวลานับถอยหลังแบบนี้เพื่อให้แบบกระตุ้นให้คนแบบเฮ้ยมันจะหมดเวลาแล้วนะให้กดรีบกดดาวน์โหลดหรืออะไรก็ว่าไปกับอีกแบบหนึ่งคือมี choice ให้เลือก2 choice แล้วให้คนโหวต นะครับก็เป็นคล้ายๆกับเป็นปุ่มให้คนเข้ามามีส่วนร่วม แต่ว่าถ้าส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ต้องการให้คนเข้ามามีส่วนร่วมต้องการแค่โปรโมทออกไปเพื่อให้คนติดตามผมแนะนำไม่จำเป็นต้องมี add-on ให้ดูรกลูกตานะครับ เสร็จแล้วก็กดส่งครับพอกดส่งที่เหลือก็รอทาง TikTok Ad อนุมัติ เนี่ยวิธีการยิงง่ายๆเลยไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับเดี๋ยวพอเรายิงด้วยวัตถุประสงค์นี้ไปสักระยะหนึ่งจนมีคน follow เยอะๆแล้วผมตีว่าสัก10,000 คนแล้วกัน พอมีคน follow สัก10,000 คนแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆทำต่อมานะครับคือ เราจะไม่ยิงเพิ่มผู้ติดตามแล้วเพราะว่าผู้ติดตามจะขึ้นช้าแล้ว อย่างอันเนี้ยผมยิงของหลงมาคาเฟ่เนี่ยตอนนี้มีคนติดตาม 32,000 แล้วจะสังเกตว่าผู้ติดตามเนี่ยมันไม่ค่อยขยับแล้วพูดง่ายๆมันขึ้นช้าแล้วเราจะเปลี่ยนวัตถุประสงค์นะครับก็คือยิงวัตถุประสงค์เดิมแหละเป็นการโต้ตอบแต่ว่าเราจะเปลี่ยนวิธีการเรียกเก็บเงินจากการติดตามเนี่ยเป็นการเยี่ยมชมโปรไฟล์แทนครับมันสามารถเลือกยิงเป็นการเยี่ยมชมโปรไฟล์ได้ ถามว่าเยี่ยมชมโปรไฟล์ดียังไงครับ ก็เน้นส่งคนมาหน้านี้เลยครับ เพื่อให้เขาเนี่ยมาเลือกดูวิดีโอเอง แบบนี้เป็นต้น ซึ่งเราอาจจะมีวิดีโอสินค้าเป็น10เป็นร้อยเป็นพันเลย เราก็ลงไว้เขาก็จะมีหน้าที่มาดูตัวไหนขายดีๆเราก็มาปักหมุดไว้ด้านบน แบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น step ที่ 1 ยิงเพิ่มผู้ติดตามก่อนให้ได้เกิน1,000คนขึ้นไปก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเกิน1,000คนขึ้นไปปุ๊บ โอกาสที่เราจะไปเปิดฟีเจอร์ TikTok Shop โอกาสที่เราจะไปไลฟ์สดก็จะมีมากขึ้นเพราะเราจะเปิดฟีเจอร์อื่นได้ พอคนตามเยอะๆสัก10,000คนขึ้นไปอย่างเงี้ย เราค่อยมายิงคนเข้าชมโปรไฟล์ แล้วคราวนี้ก็ให้ลูกค้าตัดสินแล้วว่าลูกค้า จะอยากดูวิดีโอไหนหรืออยากดูสินค้าตัวไหนของเรานะครับ เป็นต้น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอ EP ที่ 3 ในการสอนลงโฆษณา TikTok Ad คร่าวๆอย่างละเอียดสำหรับมือใหม่นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ขออนุญาตฝากช่องทางการติดตามไว้นิดหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะตอนนี้ผมเปิดกลุ่มใหม่นะครับ เป็นกลุ่มชื่อว่าคลังความรู้การตลาดออนไลน์ฟรี เป็นกลุ่มฟรีนี่แหละ กลุ่มนี้เปิดมาได้ละ 1 ปีนะครับ เป็นกลุ่มที่ผมตั้งใจทำขึ้นมาเป็น community นะครับ เพื่อให้คนอย่างพวกเราเนี่ยเข้ามาพูดคุยเข้ามาสอบถามปัญหาต่างๆ ในการลงโฆษณาแบบปลอดภัยจากมิจฉาชีพครับ เพราะกลุ่มนี้เนี่ยผมจะมีกฎเลยคือห้ามโพสต์ซื้อห้ามโพสต์ขาย ห้ามแอบแฝงคอร์สใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใครมาโพสต์อะไรมั่วซั่วบินหมดนะครับ ถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของ Channel YouTube ครับ จะเป็น Channel YouTube ที่ชื่อว่า Nattawut Puphet นะครับ จะ search เป็นชื่อภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ คนไหนอยากดูคลิปฟรีก็มาที่ playlist นะครับมาเลือกดูได้เนาะผมทำให้ฟรีไว้เพียบเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันดีก็ขอคอมเมนต์ว่าขอบคุณเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมแล้วกัน แล้วก็ช่องทางต่อมาจะเป็น Line @nattawut854 สำหรับคนที่กลัวว่าเอ้ยจะพลาดวิดีโอไม่มีเวลามานั่ง คอยดูว่าผมอัพวิดีโออะไร ทุกครั้งที่ผมอัพวิดีโออะไรก็แล้วแต่ขึ้น YouTube ผมจะ broadcast ให้คนที่ follow ใน Line แอดของผมเนี่ยได้เรียนฟรีก่อนเสมอนะครับ อันนี้ไม่เสียเงิน แล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของ Facebook ส่วนตัวชื่อนามสกุลภาษาไทยนะครับ แบบนี้มีคน follow อยู่ประมาณ 40,000 ถ้าเพื่อนไม่เต็ม add friend ได้ ถ้าเพื่อนเต็มก็กด follow แล้วกดให้เป็นรายการโปรดด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลย อันนี้คือ Fanpage ครับ Nattawut Puphet ชื่อนามสกุลภาษาไทย ภาษาไทยเนาะเสร็จแล้วก็เป็นชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษ แต่โปรดระวังด้วยนะครับ เข้ามาแล้วเนี่ย ตอนนี้มันมี Fanpage ปลอมเยอะ ให้ตามเพจจริงเท่านั้นนะครับ พวกนี้เพจปลอมหมดเลยนี่ก็กลุ่มปลอมนะครับ ให้ดูว่าเพจไหนมีคนกดไลค์เยอะๆเป็นแสนเนี่ยอันนี้คือเพจจริง เข้ามาแล้วกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดเป็นรายการโปรดด้วยจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆที่ผมเอามาลงที่ Fanpage แล้วก็เอามาลงให้ใน YouTube หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในวิดีโอ EP ถัดไปครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ